นี่มันระเบิดนี่นะ
ใช่แล้ว
นี่เอ็งไปเอามาจากไหนเนี่ยอย่าบอกนะเอ็งไปพกมาจากที่บ้านอะ
เห็นมันวางอยู่ตรงโต๊ะตำรวจ ก็เลยเอามาใช้
วางอยู่ตรงโต๊ะตำรวจ
ก็เลยหยิบมาไง
โอ้โห
นี่ไง
ก็แล้วมันจะระเบิดเราไปด้วยไหมเนี่ยฮะ
ไม่รู้เหมือนกัน แล้วแต่ดวง ไป เอาไปครับ
ข้าทำไม่เป็น
ทำเลยผมรู้ว่าผ่านประสบการณ์มาเยอะ
ทำไง
Let's go
ทำไงอะปาไปเลยใช่ไหม
ก็ใช่
เดี๋ยวจะข้าขออยู่ไกลๆก่อนแล้วกัน
อยู่ด้วย
มาพร้อมนะพร้อม
ไปลูกเดียวพอเก็บไว้ใช้เฮ้ยเอาใช้สองอันเลย
อ่ะดู นะ
ใช้หมดเลยดีกว่า
3 2 1
สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามที่ตรงนี้ และกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
60หู นี่เราอยู่ในคุกมาประมาณ60 เดือนแล้วเหรอ60 เดือนก็5 ปีแล้ว โอ้ย นี่เราก็อยู่ในคุกมา5 ปีแล้วยังไม่มีเพื่อนใหม่เข้ามาเลยอ่ะอยู่ในคุกจนเบื่อแล้วเนี่ย มีอะไรให้ทำไหมเนี่ย ไปนอนชั้นบนดีกว่า เฮ้ย
โอ้ โอ้ยโอ้โห ห้องนี้ใช่ไหมครับ โอเคครับโอเคครับ รุนแรงจังเลยเนี่ย
วัดไข้ด้วย
ผู้คุมเนี่ยอ๋อครับครับครับ
เปิดเครื่องด้วย
จะบอกว่ามันน่าจะเสียนะครับแต่มันไม่น่าเสียแล้ว
ผ่าน
ครับผม
เฮ้ย เสียงอะไรอะ เฮ้ย อย่าบอกนะว่ามีเด็กใหม่เข้ามา ดีเลยดีเลยเฮ้ยแต่ไม่ได้สิเราอยู่ที่นี่มาตั้ง5 ปีแล้วเราต้องเป็นเจ้าถิ่นเราต้องให้เด็กใหม่เคารพเรา เด็กใหม่กำลังเข้ามากำลังเข้ามาเนี่ย ลองเด็กซะหน่อย
โอ้ย ไม่ตายเถอะเฮ้ย
เอา เด็กใหม่เหรอ
อ๋อใช่ครับ
มาเร็วเด้
หุยมีเจ้าถิ่นด้วยอ่ะน่ากลัวมากเลยอ่ะดูดิ
อะไรนะอะไรนะ
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับ
อ๋อไม่มีอะไรเหรอ
หุยเหมือนจะดุเนี่ย หุย มีรอยนี้ด้วยอ่ะแสดงว่าเขาอยู่มานานแล้วเนี่ยอุ้ย
เออนี่แล้วไปโดนข้อหาอะไรมาทำไมถึงมาเข้าคุกอ่ะ
ฮะ ข้อหาครับผมเผลอตดในที่สาธารณะครับ
ฮะ จริงเหรอ
ใช่ครับผม
อ๋อนี่
กฎหมายแรงมากเลยครับ
ข้าเนี่ย แค่ไปเหยียบเท้าหมาหน้าเซเว่นนะก็โดนจับเข้าคุกมาเลยเนี่ย
ทำอย่างเงี้ยครับ
อยู่ในคุกมา 5 ปีเลย
รู้ไหมครับว่ามันไม่ควรนะเหยียบเท้าหมา มึงทำอย่างเงี้ยครับ
พูดอะไร
โอ้ขอโทษครับ น่ากลัวจริงด้วยเจ้าถิ่นนะ เราจะรอดไหมเนี่ย
เฮ้ยเด็กใหม่เองมาก็ดีแล้วเนี่ยนะถ้าเกิดข้าสั่งอะไรนะเองอะต้องทำตามคำสั่งข้า
อ๋อโอเคครับโอเคครับ
งั้นวันนี้เองก็นอนตรง
นอนบนนี้อะครับ
ไม่ใช่
นอนข้างล่างนี่อะครับ
ไม่ใช่
นอนบนนี้เหรอ
ไม่ใช่
อย่าบอกนะว่าจะให้ผมนอนเตียงอะผมจะฮะ
ไม่ใช่ นอนพื้น
นอนพื้น
เออเป็นเด็กใหม่โอเคเปล่า
ทำไมผมต้องนอนพื้นอะผมนอนนี่ไม่ได้เหรอ
ตามคำสั่ง
โอเคครับโอเคครับโอ้ยอะไรเนี่ยใจร้ายจังเลยเนี่ย เตียงก็มีให้นอนตั้งเยอะแยะให้เรานอนพื้น
ไม่ไง
อะไร
เตียงมันแข็งเตียงมันแข็ง
อ๋อเป็นห่วง เหมือนได้ยินเราเลย นอนพื้นก็ได้ มีหมอนไหม
หมอนเหรอ
ขอหมอนได้ไหมครับ
นอนได้ไหมเนี่ย
นอนได้นอนได้ครับ ตาย
ดีดี
คิดถึงบ้าน ให้ตายเถอะเราไม่น่าตอนในที่สาธารณะเลยอะอยู่ในคุกเลยอะ แต่เจ้าถิ่นก็ใจร้ายมากอะถ้านอนพื้นนะคิดดูเพื่อน พื้นอย่างแข็ง คิดถึงบ้านเลย
นี่เราก็อยู่ในคุกมา5 ปีแล้วนะอยากออกไปสูดอากาศข้างนอกมากเลยอะอยู่ในนี้เบื่อเบื่อ นี่เราก็หาวิธีออกจากคุกมา5 ปีแล้วนะยังออกไม่ได้สักทีเลยจะทำยังไงดีเนี่ย อ๋อลืมไป เรามีเด็กใหม่นี่น่ะงั้นเราใช้เด็กใหม่แล้วกัน นี่เด็กใหม่ เด็กใหม่ เด็กใหม่
ครับผม
ถ้าข้าสั่งอะไรเองต้องทำตามคำสั่งข้ารู้ไหม
อ๋อครับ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 
เนี่ยนะเดี๋ยวเราอะจะมาหาวิธีออกจากคุกกัน
ออกจากคุก
เองต้องคิดนะ
อย่าบอกนะว่าเราจะแหกคุกกันนะครับ
ใช่เนี่ยนะถ้าเกิดเองอะคิดวิธีไม่ออกนะเองอะก็ต้องโดนข้าเนี่ยซ้อมอยู่ในคุกจนกว่าเองอะจะหาวิธีออกได้
ฮะโดนซ้อมหุยแย่แล้วว่ะเราไม่อยากโดนซ้อมอ่ะ
จะหาไหม
โอเคครับเดี๋ยวผมหาให้ครับหุยน่ากลัวมากเลยคนเนี้ย
อ๋อเจ็บ
ให้ตายเถอะ เราคิดอะไรไม่ออกด้วยอ๋อคิดออกแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีแหกคุกกันดีกว่า อยากโดนซ้อมอ่ะ ไปดูวิธีหนึ่งกัน
อ่ะเด็กใหม่วิธีที่หนึ่งคืออะไรอ่ะ
วิธีหนึ่งครับ วิธีหนึ่งก็คือ นี่
ฮะ มีดพลาสติกเอามาทำไมอ่ะเด็กใหม่ อะไร มองหน้าทำไม ทำไม ทำไม
เอามาเลื่อยเนี้ยครับผม ผมนี่อยากใช้เลื่อยแต่มันไม่มี
แล้วมันจะเลื่อยได้เหรอดูสิมันเป็นพลาสติกนะเนี่ยถ้าเลื่อยคงโอ้โหนิ้วคงหักพอดีอ่ะอันไหนไหนลองสิลองสิ
ทำเองเลยครับ ผมจะอยู่นี่ก่อนผมรู้สึกผิดกับการที่ผมตบจานแต่โอเคครับ
จะทำไหม ดีมากโอ๊ยโอ๊ยเออทำยังไงเด็กใหม่
ตายครับ ใช้ก็โดนใช้ครับนี่ก็หั่นนี้ครับเนี่ย
มันจะได้เหรอเนี่ย
ได้เดี๋ยว แต่มันจะได้ตอนไหนก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ
งั้น ขอไปนอนรอก่อนนะ
ไม่ทำหรอครับ เฮ้ยเห็นไหมใช้ก็ใช้เรากลซะดังเลยอะไรเนี่ย โหยอยากออกไปจากที่นี่แล้วเนี่ย
โอ๊ย อะไรทำอะไรเนี่ย
ตื่นครับตื่นครับนี่
อะไร
ผมทำการหั่นรั้วเรียบร้อยแล้ว
จริงเหรอ
ใช่หั่นกรงเรียบร้อย
ไหนไหน
นี่ ดูนะ
ไหนไหนอ่ะฮะ
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่
เองนี่มันสุดยอดเลยเด็กใหม่
ธรรมดาที่ไหนอะถามจริง
เฮ้ยเราว่า
ถ้ามีคนเดียวฮะว่าฮะ
รีบหนีออกไปจากที่นี่ดีกว่าเดี๋ยวตำรวจมาเห็นเอา
โอเคฝากถือนี่นะ
นะขอไปก่อนนะ
โอเคครับ ไปยัง โอ้แม่งเนี่ย
เฮ้ยตำรวจมา
ไปเหรอ
โอ๊ย
โอ้ยโอ้
โอ๊ยโอ๊ย
โอ้ย
เป็นไงล่ะเด็กใหม่จะออกคุกได้อยู่แล้วเนี่ยแวะไปเล่นกับแมวในคุกอีกโอ๊
ก็แมวในคุกมันน่ารักไง
ย โอ้โหถ้าเองไม่ไปเล่นกับแมวในคุกนะสงสัยตอนนี้เราออกไปได้แล้วแหละ
เออก็จริง
เองก็
แต่แมวมันน่ารักโอ้ย ให้ตายเถอะออกไม่ได้
โอ้ย ทำยังไงดีเนี่ย
แถมโดนข้อหาเพิ่มด้วยเนี่ย จำคุกอีก2 ปี
เอ้ยไม่ใช่2 ปีสิตำรวจเดี๋ยวคนนึงบอกว่าจำคุกอีก10 ปี
10 ปีเลยเหรอโอ้โหจะบ้าตาย ทำไงดีอะผมว่าเราคงออกไม่ได้แล้วล่ะ
นั่นสิ ไม่รู้แหละเองอะต้องคิดวิธีต่อไปมาให้ได้
โอเคครับโอเคครับเฮ้ยผมคิดออกแล้ว
โอ้คิดไวจังเลยนะเนี่ยเราอะ
วิธีที่2นะ
อ่ะฮะ
เราจะแกล้งปวดท้อง
แก้ปวดท้อง
อือฮึ
มุกมันเบสิกมากเลยยังไงตำรวจก็จับได้แน่นอนอะ
เดี๋ยวคอยดูนะแต่ผมจะแกล้งปวดท้องแล้วออกไปข้างนอกแล้วพอออกไปได้ใช่ไหมไปกับตำรวจปุ๊บแต่ผมก็จะหาทางหนีต่อไปผมก็จะออกจากคุกแต่ผมก็จะไปใช้ชีวิตปกติของผมเดี๋ยวคอยดูนะ โอ๊ยปวดท้องปวดท้องปวดท้องโอ๊ย
ยังไงก็ไม่มีทางหรอกตำรวจจับได้แน่นอน
โอ๊ยปวดท้องปวดท้องโอ๊ยปวดท้องครับโอ๊ย โอ๊ยปวดท้อง
เอานักโทษชายเป็นไรเนี่ยออกมาเร็วๆๆๆ
โอ๊ย
ไปหาหมอหาหมอ
อ๋อครับครับครับ โชคดีนะครับบ๊ายบาย โอเคครับโอเคครับ
เฮ้ย ออกไม่ได้จริงๆเหรอเนี่ย อย่างนี้ไม่ได้ละเราต้องลองมั่งแล้วแหละ เอ้ยปวดท้องปวดท้องตำรวจค่ะปวดท้องค่ะ
อ่ะเป็นไรคนเนี่ยออกมาเร็ว มา
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ย โล่งจังเลย สบายท้อง นอนดีกว่า
โอ๊ย
โอ้เฮ้ยอะไรเนี่ย เอ้าทำไมกลับมาช้าจังครับเนี่ย
เอ้า ก็ตำรวจอะพาข้าไปหาหมอแล้วคือตำรวจจับได้ไงก็เลยเอากลับมาที่คุกเนี่ย
จับได้อย่าบอกนะครับว่าจะหนีอ่ะ เอ้าลืมไปว่าเราจะหนีนะโอ้โหให้ตายเถอะ
แล้วเองไปทำอะไรมาเนี่ย
ไปเข้าห้องน้ำมาครับสบายท้องเลยแถมเจอแมวตัวเก่าด้วยโอ้โหไม่ได้มาน่ารักมาก
มันใช่เวลามารักแมวไหมเนี่ย
นั่นสิลืมไปเลยเนี่ย
แล้วเอาไงต่อเราวิธีต่อไปเนี่ย
เอาแกก็คิดเองสิ
คิดบท
เอาเหรอโทษครับโทษครับแผนต่อไปเหรอเอาไงดีอะ
คิดเร็วๆคิดเร็วๆ
ใจเย็นๆสิโอ้โห อ๋อคิดแผนออกแล้วครับขโมยกุญแจผู้คุมไงล่ะ
ฮะขโมยกุญแจผู้คุม
ใช่
กุญแจอยู่ตั้งไกลจะเอาถึงได้ไงล่ะ
ถึงที่ก็ต้องหาแล้วก็หาทางเอาไงครับ
แผนอะไรเนี่ย อะไรทำยังไงล่ะ
ไม่รู้ก็ต้องเอามาให้ได้อะเราต้องหาวิธีคิดเอามา
เดี๋ยวลองหาในนี้แล้วกันเผื่อมีอะไรไม้อะไรพวกนี้
อ่ะผมลองยืดแขนดูก่อนเผื่อถึง
มีอะไรตรงนี้ไหมเนี่ยใต้ตัวก็ไม่มี เฮ้ยเจอ
เฮ้ย
นี่
นี่มัน
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึงตึ๊ดตึงตึ๊ดตึงตึ๊ดอ๋อ
ไม่ใช่นั้นนำมาเยอร์ ไม้พองลูกนะเอ๊บ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
นี่รีบเอา
สุดหงอคงไม่ใช่ นี่ไง
ถึงไหมถึงไหมถึงไหม
เราจะใช้ไม้เนี่ยเขี่ยกุญแจมา
เอาเลยเอาเลยถึงไหมถึงไหม
ไป
ถึงเป้าถึงเป้า ถึงเป้า
ถึงแล้ว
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 ได้ไหมได้ไหม
เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
เราจะออกจากคุกได้แล้วเย้ยู
เดี๋ยวช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ไปไปไป ไหนไหนมาเอามาให้ข้ามาให้ข้า
นี่ ได้มาแล้ว
เดี๋ยวนะ
ฮะ
กุญแจมีตั้งหลายดอกแล้วเราจะรู้ไหมเนี่ยว่าอันไหนของเราเนี่ย สีเหมือนกันหมดเลย
ไม่รู้อ่ะแต่เราก็ต้องลองใช้ทุกดอกอ่ะ
ดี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 มาลอง
อ่ะ ไม่ได้
ได้ยัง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 
เฮ้ยได้แล้ว
จริงเหรอ
ใช่
เฮ้ยงั้นเราออกไปกันเลยดีกว่าไหมเดี๋ยวตำรวจจะ
โอเค เฮ้ยรอด้วยรอด้วย
เอาเข้าไปเข้าไป
โอ้ครับครับ
จะออกไปไง
โอ้ย
แผนอะไรของนายเนี่ยแทนที่จะได้ออกไปดีๆกลับเอากุญแจไปให้ตำรวจอีกโอ้
เอ้า
ย
ก็เผื่อเขาหากุญแจไม่เจอทำไงเขาก็ไขที่อื่นไม่ได้อ่ะรู้ไว้นะครับเวลาเราอะยืมของใครเราก็ต้องคืนนะครับ
โอ้ยอะไรของนายเนี่ยมาเป็นคนดีอะไรตอนนี้เนี่ยจะออกจากคุกไม่ได้ก็เพราะนายนั่นแหละ
โอ้ย โอ้ย โอ้ยเจ็บโอ้ย
งั้น หาวิธีต่อไปนะ
วิธีต่อไป
โอ้ยเจ็บตัวไปหมดแล้วเนี่ย
วิธีต่อไปอะไรดีอะ อ๋อคิดออกแล้ว
อะไรอะ
นี่
อะไร
นี่ แล้วก็ นี่
เฮ้ย นี่มันระเบิดนี่นะ
ใช่แล้ว
นี่เอ็งไปเอามาจากไหนเนี่ยอย่าบอกนะเอ็งไปพกมาจากที่บ้านอะ
เห็นมันวางอยู่ตรงโต๊ะตำรวจ ก็เลยเอามาใช้
วางอยู่ตรงโต๊ะตำรวจ
ก็เลยหยิบมาไง
โอ้โห
นี่ไง
ก็แล้วมันจะระเบิดเราไปด้วยไหมเนี่ยฮะ
ไม่รู้เหมือนกัน แล้วแต่ดวงไป เอาไปครับ
ข้าทำไม่เป็น
ทำเลยผมรู้ว่าผ่านประสบการณ์มาเยอะ
ทำไง
Let's go
ทำไงอะปาไปเลยใช่ไหม
ก็ใช่
เดี๋ยวจะข้าขออยู่ไกลๆก่อนแล้วกัน
อยู่ด้วย
มาพร้อมนะพร้อม
ไปลูกเดียวพอเก็บไว้ใช้เฮ้ยเอาใช้สองอันเลย
อ่ะดู นะ
ใช้หมดเลยดีกว่า
3 2 1เฮ้ย
เฮ้ย
สำเร็จแล้ว
เย
เอ๋งมันสุดยอดจริงๆเลย
้ ธรรมดา
เรารีบหนีกันดีกว่า
ไป ไปกันไปกันไป กันไปกันพวกกูมา ไปเลย บ๊ายบาย
รอด้วย
ที่รักกันนะขอบคุณที่มีกันนะโอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรเพื่อแทนความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะอยากขอบคุณที่เราได้มาพบเธอฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธออยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน